สวัสดีครับ พบกับผมโต้รุ่งวรวิทย์อุ่นจิต จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย วันนี้เรามีรายการ TAT เลย Marketplace นะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสินค้าทางการเกษตร บ้านบ่อเหมืองน้อยนะครับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ซึ่งเราจะไปพบกับ คุณกัญญารัตน์หรือพี่ยิ่งด้านในกันนะครับผมมาดูครับว่า ผลิตภัณฑ์แปรรูปของแมคคาเดเมียเป็นอย่างไรบ้าง เราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี้นะครับเราพบกับ พี่ยิ่งนะครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร บ้านหมอเมืองน้อยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ยิ่งครับ วันนี้นะครับทางทททสำนักงานเลยนะครับ มีรายการ TAT เลย Marketplace นะครับ ก็จะมาทุกท่านนะครับ มาสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องผลผลิตการแปรรูปของตัวแมคคาเดเมียนะครับ ช่วยให้ พี่ยิ่งเนี่ยเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอาคร่าวๆนะคะว่า
ใช่ครับ
เราเป็นหมู่บ้านเพื่อความมั่นคงทางการเกษตรบ้านบ่อเมืองน้อย
ครับ
ซึ่งได้รับการจัดตั้งโดยกองทัพภาคที่2มาตั้งแต่ปี 2534 ได้รับการสนับสนุนปลูกมะคาเดเมีย ทุกครอบครัว150 ครอบครัวเนี่ยได้รับการสนับสนุนปลูกทุกครอบครัว
อืม ครับ
ก็นับถึงปัจจุบันนี้ระยะการปลูกของเราก็ประมาณ 32 ปี
จนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมครับผม
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็มี ได้รับการ ช่วยเหลือจาก ทุกภาคส่วน รัฐนะคะมาให้ความร่วมมือในเรื่องการให้ความรู้เรื่องของการแปรรูปเรื่อง ของการ เรื่องการแปรรูปเรื่องสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะต่อยอดเรื่อยๆค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆต่อยอดอะไรเรื่อยๆครับ หลักๆครับผมคือมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแมคคาเดเมียโดยเฉพาะเลยถูกต้องใช่ไหมครับ
หลักๆที่นี่จะแปรรูป แมคคาเดเมีย
ครับ
ที่คือเรามั่นใจว่าในไทยเนี้ยเราแปรรูปแมคคาเดเมียที่หลากหลายที่สุดในไทยค่ะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี้ย ก็จะมีทั้งหมดประมาณ20กว่าตัว
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมสวนก่อน
ครับแล้วก็ต่อด้วยกรรมวิธีใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะไป ต่อด้วย ค่ะ เราด้วยการเข้ามาดูว่าเราแปรรูปอะไรบ้างกับวิธีของเราว่าเราทำยังไงถึงเป็นที่ได้กินแบบแมคคาเดเมียอร่อยๆว่า
ได้
มันมีอร่อยอะไรบ้างของแมคคาเดเมียค่ะ
ได้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ยิ่งประธานกลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปชมสวนกัน แล้วก็มาดูกรรมวิธีวิธีการทำแมคคาเดเมียกว่าจะได้จากต้นมาจนถึงขายยังร้านค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมนะครับกับพี่ยิ่งนะครับพาทุกท่านนะครับมาชมสวนนะครับที่แปลงปลูกต้นแมคคาเดเมียนะครับบ้านบ่อเมืองน้อยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขอพูดคุยคร่าวๆกับพี่ยิ่งแล้วกันนะครับว่า ต้นแมคคาเดเมียตัวเนี้ยอยู่บนพื้นที่กี่ไร่กันครับผม
ประมาณ 50 ไร่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเรามีแมคคาเดเมีย เกือบ 2,000 ต้นในพื้นที่ตรงนี้
เกือบ 2,000 ต้น
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยครั้งแรกเลยทหารตั้งใจว่าจะให้เป็นแปลงขยายพันธุ์
ครับ
ของหมู่บ้านก็เลยปลูกไม่ได้ขนาดไม่ต้องการเป็นแปลงขยายพันธุ์ แต่ทีนี้ชาวบ้านก็ทั้งขยายพันธุ์แล้วก็ทั้งเก็บเอาผลผลิตมันด้วยนะคะ
อืม อ่า
แต่ก็ถือว่าแปลงตรงเนี้ย เป็นเกษตรกรรุ่นแรกที่ได้รับการส่งเสริมปลูกแมคคาเดเมีย ก็จะเป็นเราก็เลยเห็นภาพว่า แมคคาเดเมียที่นี่ต้นใหญ่ต้นสูงมาก
อ๋อต้นสูงอะครับอยากทราบจังเลยอะครับพี่ยิ่งว่าที่บอกพี่ยิ่งบอกว่าต้นสูงเนี้ยก็คือตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเมื่อประมาณปีไหนได้ครับผม
เราเริ่มปลูกแมคคาเดเมียตั้งแต่ปี 2500 เราปลูก 2534
ครับ
35 36 เราปลูกอยู่
อืม
3 ปีค่ะ
ครับกว่าจะได้ต้นที่โตขนาดนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ต้นที่โตขนาดนี้แล้วก็ ช่วงที่ปลูกเราก็ดูแลไม่เต็มที่เท่าไหร่ มันก็เลยให้ผลผลิตช้าหน่อยซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยแมคคาเดเมีย ปลูก 7 ปีก็จะได้รับผลผลิตแล้ว
อ๋อ
ตอนที่เราปลูกเนี่ยใช้เวลา 10 ปี
ครับ
ถึงจะเก็บผลผลิตมันได้เพราะเราไม่มั่นใจว่าพืชตัวนี้นะมัน จะทำเงินให้เรา
อืม
ที่จะ เป็นพืชที่เราจะอยู่กับมันได้
ครับ
แบบยั่งยืน มีรายได้ที่มั่นคงนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอนาแห้วได้ไหมครับผม
ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอนาแห้วอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้าย
อ่าครับผม
ค่ะ
คือถ้ามาจังหวัดเลยก็สามอำเภอนี้นะครับจะเด่นๆแต่สำหรับในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ
ของที่บ้านบ่อเมืองน้อยที่อำเภอนาแห้วแห่งนี้นะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ทางพี่ยิ่งเคยบอกมาแล้วเนาะครับ
ของเรานี้ถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นแรกเลยค่ะที่ได้รับการ
ครับ
ส่งเสริมปลูกแมคคาเดเมียแล้วเราก็ มีความหลากหลายในเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพาเดินชมต้น
ได้ครับ
แล้วก็จะพาไปดูกระบวนการแปรรูปว่าเราแปรรูปอะไรบ้างค่ะ
โอเคได้ครับผม เดี๋ยวเรามาชมเกี่ยวกับต้นตัวแมคคาเดเมียจริงๆนะครับว่าเป็นยังไงนี่ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับว่าโอ้คือต้นสูงชะลูดเลยแล้วก็ พื้นที่เนี่ย50ไร่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ก็จะคล้ายๆกับเราแบบบุกตะลุยสวนนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ยิ่งจะพาทุกท่านนะครับไปชมในส่วนของแปลงปลูกกันครับมาชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ครับเราก็เดินตามพี่ยิ่งนะครับเพื่อที่จะดูตัวผลของแมคคาเดเมียนะครับว่ามี ผลตัวไหนครับที่ร่วงหล่นนะครับจากต้นแมคคาเดเมียบ้างครับซึ่งต้องเป็นลูกเขียวๆนะครับตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ครับซึ่งจริงๆแล้ว ท่านผู้ชมครับถ้าคนที่ทำการเกษตรไม่รู้จักเกี่ยวกับตัวต้นแมคคาเดเมียก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันต้องเก็บที่ร่วงด้วยเหรอมันก็มีวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิต2แบบด้วยกันนะครับคืออย่างแรกเลยก็คือ การที่ทางการเกษตรเองอาจจะชาวเกษตรกรอาจจะขึ้นไปข้างบนนะครับเก็บผลที่มันออกเป็นลูกสีเขียวๆครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันร่วงหล่นลงมาเวลาแบบเจอลมเจออากาศอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเราไป ดูนะครับว่าพี่ยิ่งเนี่ยจะเจอผลที่เขียวๆหรือยังครับผม ครับตอนนี้เราเจอลูกแล้วนะครับเป็นลูกผลสีเขียวๆเลยนะครับนี่เลยครับดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลย พี่ยิ่งครับโดยปกติแล้วตัวลูกหรือผลนาแมคคาเดเมียเนี่ยจะออกผลผลิตจนช่วงเดือนอะไรครับ
สิงหาค่ะ
สิงหาใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ถ้าสิงหาจะเยอะ
สิงหาจะเยอะที่สุดแต่ช่วงนี้ก็มีไหมครับมีประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ช่วงนี้มันก็จะมีหลงเหลือมันเป็นพันธุ์ที่มัน มีพันธุ์เดียวอะที่พันธุ์ลูกโตๆแล้วไม่ค่อยร่วง
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ยิ่งอีกเช่นเคยนะครับและพี่ยิ่งก็ได้ไปเก็บ เกี่ยวกับผลของตัวแมคคาเดเมียจริงๆเลยนะครับว่าเป็นพวงขนาดไหนครับมีทั้งสีเขียวสีน้ำตาลนะครับ
เป็นลูก
เนี่ยอันนี้คือทุกอย่างนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยใช่ไหมครับพี่ยิ่ง
ค่ะพันธุ์นี้มันจะเป็น ให้ผลผลิตช่วงนี้ลูกโต
ครับ
ซึ่งเป็นถ้านั่นก็คือพันธุ์สต๊อกมัน
อ๋อครับ
จะให้ลูกผลผลิตช้ากว่าเพื่อนแล้วมันก็จะไม่ร่วง ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไม้ตีลงมาเอา
อย่างที่บอกอะครับลูกบางครั้งก็จะเท่ากับใหญ่เท่ากับลูกมะนาวนะครับสังเกตได้เลยแล้วก็จะมีลูกเล็กลงมาอีกนะครับนี
มันเพราะว่ามัน่มีอย่างเงี้ย
ครับ
พันธุ์เนี้ยพันธุ์ดีพันธุ์เปลือกบางมันดูลูกเล็กนะคะแต่ว่าความมันความอะไรเนี่ยมันจะดีกว่าไอ้ตัวนี้
ใบนี้คล้ายๆกับในส่วนของ ต้นเงาะ หรือต้นขนุนเนี่ยครับแต่มันก็จะมีหนามด้วยบางพันธุ์ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ทีมงานของเราก็โดนบาดมาแล้วด้วย
ค่ะถ้าจริงๆแล้วถ้าเราปลูก ได้ระยะขนาดมันดีๆนะคะถ้าเราปลูกดีๆเราจะเห็นทรงพุ่มมันเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกเราจะชี้ให้ดูก็ได้ว่าที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยมน่ะมันคือ พืชเมืองนอก พืชเมืองนอกมันจะชอบมีเป็นทรงสามเหลี่ยม ซึ่งแมคคาเดเมียทรงพุ่มมันก็สามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ในแปลงของเราเนี่ยเราปลูกไม่ได้ขนาด เพราะว่าต้องอย่างที่เราพูดครั้งแรกว่าเป้าหมายของที่นี่คือ ปลูกเพื่อเป็นแปลงขยายพันธุ์
อืม
แต่ชาวบ้านก็ ทั้งขยายพันธุ์ทั้ง เก็บผลผลิตด้วยนะคะ
ครับ
ขยายพันธุ์เอาเม็ดไปเพาะเหรอคะหรือว่าต้องปลูก
จริงๆเราต้องไม่ไปเพาะ
ครับ
ครั้งแรกเลยเราขยายพันธุ์วิธีด้วยทาบกิ่ง
อืมทาบกิ่ง
ที่เกณฑ์น่ะคือ ทุกคนแมคคาเดเมียมันเป็นพืชนำเข้าใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกคนก็จะไม่รู้ว่ามันยังไงมันถึงจะยั่งยืน ก็ใช้ทาบกิ่งเหมือนกิ่งทาบมะขามอะที่ปลูกชิดๆนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วพอมาถึงวันนี้เนี่ยเราถึงจะรู้ว่าแมคคาเดเมียเราต้องปลูกต้นสต๊อกไว้เพื่อให้มันมีรากแก้ว
อื
แล้วปลูกได้สักปีหนึ่ง2
ม
ปีแล้วก็มาเสียบยอด อันนั้นจะอายุ 50 ถึง 130 ปีค่ะ แต่ถ้าเราปลูกด้วยกิ่งทาบเนี่ยอายุมันจะ ไม่เกิน 35 ปี ผลผลิตมันก็จะเริ่มลดลง
ซึ่งอายุน้อยๆหรือจากการที่ทาบกิ่งเนี่ยมันก็จะมีหนาม ถูกต้องไหมครับ
อายุ มีหนามคือพัน
อ๋อมันแล้วแต่พันธุ์ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่า
ตาลค่ะแล้วแต่พันธุ์แต่เบอร์
บางอันเห็นมีนงมีหนามด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ เราจะไปเจอ
มันมีเราต้องปลูกหลากหลายให้ อยู่ในแปลงเดียวกัน เพื่อให้มันผสมเกสรกัน ดึงส่วนที่ดีเข้ามาผสมกันค่ะ
สวนที่กี่ปี
ในส่วนน่าจะเป็น32 ปีป่ะคะ
32ได้ครับ32ปี50กว่าไร่
ค่ะ
ก็ได้ครับนอกจากเรามาชมแปลงตัวไอ้ต้นแมคคาเดเมียแล้วนะวันนี้เราก็มีการเสิร์ฟกาแฟสดๆเลยครับที่เป็นแปรรูปของตัวแมคคาเดเมียด้วยครับอ่ะ
อ๋อ เอา
หิวแล้วครับตอนนี้อยากชิมแล้วครับเดี๋ยวเราลองกาแฟแมคคาเดเมียกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับถอดแมส
อันนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็น
จริง
ตัว signature ของที่นี่ก็คือกาแฟมัคคิอาโต้
อืม
ก็จะมีกาแฟมีแมคคาเดเมียค่ะ
เนี่ยครับ
มันจะออกมัน
เดี๋ยวนอนไม่หลับนะคะ
อืมครับ
มันกาแฟนิดเดียวหรือไง
ได้ครับเดี๋ยวเราลองชิมตัว
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียที่แบบว่าแปรรูปมาแล้วครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ
มันจำเป็น
หวานมันแล้วก็หอมด้วยครับเดี๋ยวกินอีกรอบครับ อืม ปกติอ่ะ คือตัวผมเองอ่ะจะไม่ค่อยชอบทานกาแฟ แต่พอแบบ มันมีการแบบว่าเพิ่มมูลค่าให้ตัวกาแฟมากยิ่งขึ้นโดยการแบบโรยหรือผสม ตัวแมคคาเดเมียเข้าไปอะครับมันทำให้ กาแฟมันมีรสชาติที่มันกลมกล่อมแล้วก็อร่อยแล้วก็มันมากๆเลยครับใช่ครับ
มัน
แล้วก็กาแฟเองอ่ะมันก็จะไม่ได้มีคาเฟอีนแบบเยอะมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า มันคือความ เป็นพืชที่อยู่ร่วมกันคือมีแมคคาเดเมียมันก็จะมีกาแฟอาราบิก้า ซึ่งมันเกิดมันอยู่ด้วยกันได้ดีอะค่ะ
ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่สวนกับ พี่ยิ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนกรรมวิธีการแปรรูปผลแมคคาเดเมียกัน เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งตัวผลแมคคาเดเมียที่เราเก็บจากต้นหรือร่วงหล่นมานะครับ เราจะเอามาพักไว้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในนะครับของโรงอบนะครับ ตามพี่ยิ่งมาเลยนะครับ พี่ยิ่งครับ ในส่วนของตัวผลนะครับต่างๆ ที่เรามาไว้ตรงนี้เราพักไว้ประมาณกี่วันได้ครับ
พักไว้ไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์
อ๋อ1 อาทิตย์ เพราะทำไมถึงพักไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์ครับ
เราจะให้มันแห้งจนเรามาจับดูแล้วมันคอนนะคะอันนี้ยังไม่คอนเลย
อ๋อ แล้วมันจะได้ยินเสียงยังไงครับผม
ค่ะมันเนี่ย
อ๋อนี่ครับ ได้ยินไหมครับ อ่า อันนี้ได้แล้ว นี่ได้แล้วนะครับได้แล้ว อ๋อเสียงมันจะเป็นอย่างนี้มันต้องเสียงแบบดังกังวานมากกว่าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะหมายถึงว่ามันแห้งแล้ว
อ๋อ
พร้อมที่จะไปสี
อ๋อพร้อมที่จะมีสี
ถ้ามันไม่คอนอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนที่เราสีเนี่ย
อืม
มันจะแตก
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็ในส่วนตรงนี้คือ
อันนี้คือเศษมัน
อ๋อเศษมันใช่ไหมครับ
เศษที่มันเราคัดที่มันเสียน่ะ
อ๋อมันเสีย
ก็จะแต่งออกแล้วก็เอาไปสกัดน้ำมัน
ครับผม
เพื่อเป็นน้ำมันมาทำสีอีกทีนึง
อืมโอเคครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาดูรูปแบบการกระเทาะเปลือกอีกแบบหนึ่งซึ่งจะใช้ในส่วนของตัวตอกอะครับผมซึ่งเป็นเครื่องจักรนะครับอันนี้ก็มันก็จะค่อนข้างที่จะ ได้ผลที่ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ นี่เลย จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันก็จะ ความเสียหายหรือความแตกจะค่อนข้างน้อยมากกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมครับพี่ยิ่ง
ค่ะ เนี่ยเราไปตกมันก็จะดึงข้างในก็แยกออกไป
อัน นี้ต้องใช้สมาธิและก็ความอดทนมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากๆครับกว่าจะได้ทีละลูกนะครับ
ที่ตัวอบให้เปื่อยค่ะก็จะมีมันอยู่ตรงนี้
จะสังเกตเห็นไหมครับว่า เวลาจะทำออกมาเนี่ยก็คือ พี่ยิ่งเนี่ยต้องใช้ ตัวมุมและก็ลายนะครับในการที่จะกระเทาะออกมาครับผม ทีละลูกทีละลูกเลยครับ โอเคครับ จากที่เราใช้เครื่องจักรแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะดูตัวกรรมวิธีการคัดแยก อีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อจากที่ใช้ในส่วนของเครื่องจักรครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราเอาผลแมคคาเดเมียนะครับที่ มีการ คัดแรกแล้วก็บดออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็เราก็จะมีการ ค่อยๆแกะออกมานะครับทีละส่วนนะครับจากตัวเปลือกมันนะครับผม นี่ครับผม
อยากให้มันร้อน ต้องการให้มันร้อนถึงจะเข้าฆ่าเชื้อเคมี
เราจะมาดูกรรมวิธีการแปรรูปแมคคาเดเมียนะครับว่ามีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างครับเรามาชมกันเลยนะครับ อันนี้พี่ยิ่งคือในส่วนของการบรรจุภัณฑ์ที่ ไล่อากาศออกถูกต้องใช่ไหมครับ
ดูดอากาศเป็นการไล่ไม่ให้มีอากาศเพื่อจะเก็บสามารถเก็บได้นาน
อ๋อดูดอากาศ เก็บได้นานมากขึ้น
ลองดมดูเอาแมสออกใช่ไหม
อันนี้หอม หอมมากๆเลยครับ
มันจะมีความหอมของมันแมคคาเดเมียที่เรา กินทั่วๆไปเราจะสัมผัสรสชาติอย่างนี้ยาก
ครับ
จะไม่ค่อยมีเจอแบบใหม่ๆหอมๆอย่างนี้
ตัวนี้คือตัวที่แบบว่ากระเทาะออกแล้วแล้วก็
ก็ไปอบค่ะ
อบแล้วก็ปกติมันจะเป็นเม็ดกลมๆแต่เราก็ทำให้มันแบบว่าทานให้มันง่ายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ไม่อันนี้มันจะมีทั้งกลมทั้งแตกทั้งกลมก็อยู่ในหม้อไง
อ๋อมีกลมทั้งแตกด้วยครับเป็นกลมๆนี่ครับแบบกลมๆอะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราไปชมสวนแมคคาเดเมียขนาดแปลง 50 กว่าไร่แล้วนะครับ แล้วก็กรรมวิธีในการที่จะแปรรูป ตัวผลแมคคาเดเมียวันนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์หลักๆของที่ร้านกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ยิ่งช่วยแนะนำหน่อยครับว่า ในส่วนของตัวแมคคาเดเมียเองฮะที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามีตัวไหนบ้างครับผม
จริงๆแล้วที่ ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาเนี่ย
ครับ
เราได้รับการตอบรับที่ดีทุกตัว
ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ทุกตัวเลยแล้วแต่คนที่ชอบว่าแบบไหนถ้าคนที่ชอบธรรมชาติมากๆอยากเข้าถึงแมคคาเดเมียก็คือเอาตัวอบทั้งเปลือกไป
อ่า ธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วค่อยไปกระเทาะเม็ดออกนะครับ
แต่ถ้าค่ะก็แกะกินเลยนะคะเพราะเราข้างในเนี่ยเราแกะเราทุบให้แล้วแกะ
อ่าครับ อืม
แล้วเราก็อบแล้วก็มีเหล็กแกะอยู่ด้านหลังให้เราแกะกินค่ะ
อ๋อ อันนี้ซีลอากาศเลยใช่ไหมครับผม
แต่สำหรับคนที่ ราคาซีลสุญญากาศเพื่อจะเก็บความหอมให้ได้นาน
ครับ แล้วคงคุณค่าทางด้านโภชนาการด้วย
ค่ะแล้วแต่ถ้าขี้เกียจแกะรสชาติที่อยู่ในเปลือกล้วนๆก็คือตัว
อ่าครับ
signature ของที่นี่ก็คือ
โอ้
Golden Macadamia
อันนี้จะเป็นพรีเมียมเลย
เป็นพรีเมียมของออกจากส่วนนี้เลย
ครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับพี่ยิ่ง
ตัวนี้
ถ้ามันเป็นสุญญากาศเหมือนกันแต่แบบว่ากระเทาะออกเม็ดแล้ว
ถ้าเป็นสุญญากาศอันนี้หมายถึงว่ากรรมวิธีคือเราเอาอบทั้งเปลือกแล้ว แล้วก็มากระเทาะมาสี
ครับ
แล้วก็มาอบอีกทีนึง อันนี้เป็นรสชาติแมคคาเดเมียแบบดั้งเดิม
อ๋อ
ก็จะมี หลายไซส์มีเม็ดเต็มเม็ดแตกซึ่งราคาของที่นี่เนี่ย ก็จะ มีเริ่มต้นตั้งแต่300 บาทขึ้นไป
300 บาทขึ้นไปครับ
300 บาทถึง 1,200
1,200 บาทครับ แล้วก็ถ้าที่มันเป็นแตกเป็นบดลักษณะแบบนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นลูกค้าที่เอาไปทำขนม
อ๋อ
ทำขนมทำคุกกี้ค่ะทำคุกกี้ทำ
แบบว่าโรย เป็นท็อปปิ้งโรยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เราทำไอ้นั่นไอศครีม
ไอศครีมครับหรือคลุกกับพวกแบบว่าเป็นของหวาน
ทำไอศครีม
ก็ได้ใช่ไหมครับจะทาน
แมคคาเดเมียนี่มันสามารถที่จะทำ ปรุงได้ทั้งเป็นของหวานของคาว
อ๋อของหวานของคาวครับผม นอกจากนี้แล้ว
แล้วก็จะมีการ
มีส่วนของกินแล้ว
มีแปรรูปเรื่องของทำเคลือบช็อกโกแลต
ครับ เคลือบช็อกโกแลต
มีเนยแมคคาเดเมีย
อืม
แล้วก็ทำคุกกี้
ครับ
แล้วก็มีรสต้มยำ
โอ้
อันนี้รสต้มยำ
อันนี้คือเพิ่มมูลค่าเลยครับอ่า
แล้วก็มีรสวาซาบิ
สำหรับคนที่ชื่นชอบรสจัดๆนะครับหรือ
ค่ะมีรส
แนวเป็นญี่ปุ่นนะครับ
ก็มีเนยถั่ว
อย่างตัวเนี้ยที่รสวาซาบิกับรสต้มยำเนี่ยครับคือ ทางพี่ยิ่งเองอ่ะได้แนวคิดมาจากไหนครับ
ลูกค้าค่ะ
อ๋อลูกค้า
ค่ะส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนี้เราก็จะได้รับการ
ครับ
เวลาออกบูธนะคะลูกค้าก็จะแนะนำว่าเขาจะถามว่ามีตัวนั้นตัวนี้ไหม
อืมครับ อืมครับ
เราก็จะมาทางแจ้งทาง นักวิชาการ
อืม
ที่ดูแลของเราที่นี่ก็คือสวทช
ครับ
พระจอมเกล้าธนบุรี
อืม
ม ราชภัฏเลยม.ขอนแก่น
ครับ
ม.ราชภัฏ นครพนม
อันนี้บูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ค่ะ ค่ะถ้าตัวไหนที่ม.ไหนเขาถนัดเขาก็จะเอาเขาก็จะส่ง
ครับ แล้วแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละ
ค่ะ ส่วนของแต่หน่วยงาน
ภาคส่วน ครับโอเค นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการกินแล้วมันมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอางด้วย cosmetic อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมน่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวน้ำมันสกัดจากตัว
ค่ะ เป็นน้ำมัน แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียครับอันนี้มันเป็นตัวทดลองเป็นบริสุทธิ์เลยนะครับ 100% เดี๋ยวขอทดสอบหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำมันที่สามารถที่จะทาผิว
ค่ะ ค่ะ 100% เป็น น้ำมันที่อเนกประสงค์มากค่ะใช้ได้ทั้งตัว บำรุงผมบำรุงผิว
อเนกประสงค์อ๋อ
ล้างหน้าทำอะไรได้ทุกส่วนค่ะ
ดูผมของพิธีกรนะครับที่แฟบลงไปนะครับก็คือผมไม่แตกปลายแล้วก็ชี้ฟูนะครับ
ซึ่ง ไม่ร่วงไม่ฟู ผมไม่ร่วงไม่ฟู
เนี่ยครับอันนี้คือสาธิตจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้เราทำ เขาเรียกอะไรยังไม่ออกมาที่ทำสบู่
อ๋อจะมีทำสบู่ด้วย
กับโลชั่น
อ๋อครับ
ทำสบู่กับโลชั่นนี่เราคืออาจารย์จากม.นครพนม
อ๋อนครพนมเขาจะเชี่ยวชาญอีกแบบหนึ่ง
เขาจะเชี่ยวชาญค่ะเขาจะรับทำให้คือเอาผลผลิตของเราเนี้ย
ครับ อืม
ไปทำให้แล้วก็มาทำแบรนด์ของเราอีกทีนึง
ครับ นอกจากนี้เวลาผมเดินดูภายในร้านนะครับของแม็กเลยอะ นอกจากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแมคคาเดเมียที่แปรรูปออกมาแล้วอะครับก็จะมีสินค้าอื่นๆของชุมชนด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าอบ หรือต่างหูผ้าฝ้ายที่เป็นผ้าพื้นเมืองอันเนี้ยคือทางร้านเองอะติดต่อหรือให้ทางชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
อ๋อต้องแจ้งว่าเราคือสินค้าโอท็อป5ดาวของจังหวัดเลยค่ะ
ครับผม โอ้โห5 ดาวเลยนะครับ
ทีนี้ตัวพี่เองอ่ะทางกลุ่มเรานะก็มี ถ้าอยู่ที่ อยู่ที่จังหวัดเลยอ่ะเราถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง เราก็เลยผันอาสาเข้าไปขับเคลื่อน
อืม
สินค้าโอท็อปของจังหวัดเลยทั้งหมด
ครับ
โดยเรามีศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดเลยนะอยู่ที่หน้าอาชีวะเลย ซึ่งเราก็จะเอาสินค้าทุกอำเภอมาแล้วอยู่ตรงเนี้ยเราก็คัดมาว่าตัวไหนสมควรที่จะเอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนบ้าง
อ๋อ ช่องทางครับผม
มันก็จะมี สินค้าในร้านก็จะเหมือนว่า มีทุกอำเภอ
ครับ
เราก็จะคัดมาว่าอำเภอไหนเด่นอะไรเราก็จะอำเภอนั้นมาวาง
อำเภอต่างๆของจังหวัดเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นการกระจายรายได้
ค่ะ
ให้กับทางชุมชนต่างๆได้อีกด้วยนะครับทางร้านแม็กเลยนะครับก็มีเมนูพิเศษนะครับที่จะนำเสนอนะครับอย่างเมนูแรกคืออะไรครับพี่ยิ่ง
พิซซ่าแมคคาเดเมียค่ะ
โอ้โหแล้วข้างในเนี้ยมีส่วนผสมอะไรบ้างครับผม
มีเห็ดหอมมี อะไรนะในพื้นที่ของเราอ่ะมีเห็ดหอมมีแมคคาเดเมีย
แล้วก็ ครับ
มีส่วนใหญ่ ผักในพื้นที่ผักชีฝรั่งกะเพราแล้วก็อะไรนะผักกูด
ผักชีฝรั่งกะเพรา ครับผม โอเคเลยแล้วเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีเนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมครับนั่นก็คือ
ค่ะ เนื้อไก่
ไก่ อ๋อเนื้อไก่โอ้น่าทานมากๆเลยครับวันนี้เราก็ทานไปพร้อมกับซอสมะเขือเทศแล้วอย่างหนึ่งก็คือที่น่าสนใจเลยครับผมที่เป็น signature เลยก็คือส้มตำเลยการที่มาเมืองอีสานแล้วมา ทานอาหารถิ่นนะครับก็ขาดไม่ได้วันนี้ก็คือทำเป็นส้มตำแมคคาเดเมียเลยครับอันนี้ผมทานได้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องมังสวิรัติเดี๋ยวขออนุญาตนะครับชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม เส้นมะละกอนะครับมันมีความ กรอบมากๆเลยครับแล้วผสมกับในส่วนของความเป็นถั่วมันเหมือนถั่วลิสงอะครับที่จากการคั่วแล้วมันจะหอมมากๆเลยครับมันมีความกลมกล่อมมากๆเลยในส่วนของส้มตำแมคคาเดเมียในส่วนตรงนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องลองอะครับ ต้องมาที่ร้านแม็กเลยเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งเป็นอะไรนะที่กินได้อะ มันกับไม่มัน
อ๋อ
ถ้ามันก็คือไม่ใส่น้ำปลา
อ๋อครับ
ใส่เกลือแทน
ก็อย่างที่พี่ยิ่งบอกนะครับเราก็มีทั้งใส่น้ำปลาด้วยแล้วก็ไม่ใส่น้ำปลาด้วย สำหรับคนที่ ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารมังสวิรัตินะครับต้องลองเลยนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวขอชิมต่อนะครับ วันนี้นอกจากที่ผมนะครับได้ชิมส้มตำแมคคาเดเมียซึ่งเป็นส้มตำมังสวิรัติแล้วแล้วก็มีทีมงานของเราที่จะมาช่วยชิมก็คือคุณยุแล้วก็รองอ้อยนะครับรองผอ.ททท.สำนักงานเลยนะครับนี่ช่วยการันตี
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
นะคะขอชิมก่อนนะคะ
พี่อ้อยครับ
อันนี้เป็นพิซซ่าบางกรอบใช่ไหมคะหอมมากนะคะ
ใช่แล้วครับ น่าทานมากๆเลยครับ
อืม
นี่นะครับซอสมะเขือเทศ
ชิมแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่อ้อย
ชิมแบบไม่ซอส
มันกลมกล่อมหอมอ่ะ
อ๋อ
อร่อย
พี่ยุเป็นไงบ้างเอ่ย
หอม
อุ้ยหอมมากเลย
อืม
ข้าวเย็นวันนี้เราไม่ต้องทานกันแล้วนะครับผม
ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เราทั้งวันแล้วนะคะ อืมหอม
ก่อนที่เราจะลาไปนะครับผม นอกจากร้านแม็กเลยซึ่งเป็นสาขาใหญ่ที่อำเภอนาแห้วแล้ว เราอยากจะสอบถามพี่ยิ่งนะครับว่ายังมีสาขาอื่นของจังหวัดเลยอีกไหมครับถ้านักท่องเที่ยวหรือลูกค้าสนใจในการที่จะสั่ง ซื้อผลิตภัณฑ์ครับ
ก็จะมีอยู่ที่หน้าวิทยาลัยอาชีวะเลย เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ที่ในสนามบินเลย อยู่ที่หน้า เอเชียกาน่าแกรนด์
โอเคครับผม อันนี้เราก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องช่องทางในการที่จะสั่งซื้อสินค้าแล้วนะครับ พวกเราทั้งสี่ท่านนะครับ ผมนะครับ โต้รุ่งนะครับ แล้วก็พี่ยิ่งนะครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจของผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูปแม็กเลยนะครับผม รวมไปถึงรองอ้อยนะครับ รองผอ.ททท.สำนักงานเลย แล้วก็พี่ยุนะครับ คุณยุนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ